ลงทุนหลักร้อย สร้างรายได้หลักหมื่นใน 1 สัปดาห์
ใครไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าพลาด
วันนี้เราจะชวนทุกคนมารู้จักกับต้นอ่อนทานตะวันกันค่ะ ต้นอ่อนทานตะวันคือต้นอ่อนที่มาจากการเพาะเมล็ดทานตะวัน ที่ใช้ระยะเวลาการปลูก 7-10 วันก็สามารถตัดทานได้แล้ว แถมยังมีประโยชน์มากกว่าผักต้นโตถึง 10 เท่า เรามาตัดต้นอ่อนทานตะวันกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นต้นอ่อนทานตะวันลายไทย หลอดใหม่ปี 67 ที่อัตราการงอกสูงถึง 95%อัตราการงอกดีขนาดนี้ มาดูกันค่ะว่าเมล็ด 1 กิโลเราจะผลิตได้เท่าไหร่
ว้าว
นี่แค่ 2 ถาดยังได้ต้นอ่อนเกือบ 2 กิโลเลย ยังเหลืออีก 7 ถาด ผลผลิตจะได้ถึงเกือบ 10 กิโล ถ้าขายส่งตกกิโลละ 80-100 บาท แค่เมล็ด 1 กิโลก็สร้างรายได้รวมๆเกือบ 10,000 บาทแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าแพ็คใส่ถุงขายขนาดนี้จะขายได้ราคา 25-30 บาท ยิ่งถ้าใครมีฝีมือนำไปทำเป็นสลัดโล เมนูปิ้งย่าง ยิ่งเพิ่มมูลค่าได้อีกนะคะ เพื่อนๆที่อยากมีรายได้เสริมหลักหมื่นต่อเดือน ก็สามารถเพาะต้นอ่อนกันได้นะคะ ปลูกง่าย ใช้พื้นที่น้อยสำหรับใครที่สนใจทักหาเราได้นะคะ เรามีบริการให้คำแนะนำในการปลูกทุกขั้นตอนเลยค่ะ